สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะนาจะพามาชมรถดัมนะคะ เป็น 4 wheel ที่แต่งเป็นบรรทุก 5 ตันนะคะ ที่ต่างกันระหว่าง 3 ตันกับ 5 ตันมีอะไรบ้างนะคะ ของคัน 3 ตันที่นาลงไปให้ก็คือจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 4 ล้อเลย แต่วันนี้ถ้าเป็น 5 ตันมีอะไรบ้างมาดูจุดแรกเลยนะคะ ก็คือตัวล้อนะคะ คันนี้จะเป็นล้อกระทะฟอสนะคะ ใส่เป็นตัวเพลาลอยเสริมมาเพลาลอยจะเป็นของ TCPY นะคะ กระทะฟอสขอบ 16 นะคะ มาพร้อมยางคอสวิงนะคะ คันนี้เพื่อรองรับน้ำหนักตัวบรรทุกนะคะ แล้วก็ตัวดัมเป็นดัมไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นคอกสูงนะคะ ความสูงของคอกก็ 80 เซนเป็นรั้ว 3 ราวนะคะ คันนี้ตัวคอกสามารถระบุได้ว่าจะเป็นคอกสูงคอกเตี้ยนะคะ สามารถระบุได้แต่อันนี้ก็คือถ้าเราใช้บรรทุกเยอะก็คอกสูงนะคะ จะได้บรรทุกน้ำหนักได้เยอะนะคะ แล้วก็ตัว ด้านท้ายก็จะเป็นเสริมแหนบกับตรงเตงบูทเหมือนเดิมนะคะ ใส่เพลาลอยของ TCPY นะคะ ที่แตกต่างกันของตัวปกติของตัว 4 wheel กับ 3 ตันก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนาจะพาไปพบกับลูกค้านะคะ ที่ใช้รถกระบะดัม4 wheel บรรทุก 5 ตันคันนี้กันนะคะ พบกับพี่เปียกกับพี่หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนาสัมภาษณ์พี่เปียกกับพี่หน่อยนิดนึงนะคะ ว่าวันนั้นพี่เปียกเจอนาทางไหนนะคะ
ทางใน Facebook ค้นไปหากระบะดำใน
Facebook
Facebook แล้วก็เจอเบอร์โทร
เจอเบอร์โทรนาแล้ววันนั้นพี่เปียกก็โทรมา
แล้วก็โทร ใช่
แล้วตัดสินใจคือแบบวันสองวันเองเนาะที่บอกว่าเดี๋ยวปรึกษากับทางแฟนก่อนว่าจะออกรถแล้วก็จองแบบไวมากทำไมถึงมั่นใจว่าเอ้ยจองค่ะพี่
ก็กำลังต้องการใช้งานพอดี แล้วก็อยากลองดูด้วย
จ้ะใช้งานบรรทุกอะไรคะ
วัสดุก่อสร้างหินทรายปูนพวกนั้น
ก็คือพี่เปียกเป็นรับเหมาก่อสร้างนะคะ ในเขตของพื้นที่แถวพัทลุงแล้วก็ย่านในละแวกใกล้เคียง
พัทลุง ย่านใกล้ๆสร้างบ้านสร้างบ้าน
เป็นรับเหมาสร้างบ้านใช่ไหมคะพี่ในสร้างบ้านก็คือคันนี้จะเอาไปบรรทุกหินดินทรายในการที่จะก่อสร้างบ้านนะคะทำเป็นบ้านเป็นหลักใช่ไหมคะพี่
เป็นหลังเป็นหลัง
ทำไมถึงมั่นใจว่าต้องใช้เป็นเพลาลอยอะคะพี่
ก็จะได้ตุกหนักๆหน่อย
<laughs> คือจะได้บรรทุกคุ้มนะคะ
<laughs>
เพราะว่าถ้าเป็นแบบปกติคือการแต่งมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้พี่เปียกแบบ request เลยว่าขอเป็นบรรทุกเป็นเพลาลอยนะคะ TCPY เลยนะคะบรรทุก 5 ตันนะคะคันนี้แล้วก็จัดไฟแนนซ์เป็นไงคะพี่ยากไหม
ไม่ยาก
เราช่วยเคสกันเนาะว่าแนะนำเอกสารว่าต้องทำอะไรบ้างพี่เปียกต้องเตรียมอะไรแล้วก็พี่เปียกก็น่ารักมากเลยก็คือไปทำเอกสาร
ใช่ เปลี่ยนแป๊บเดียว
ครบตามที่บอกเลยแล้วก็
มันไม่มีอะไรเยอะ
ไฟแนนซ์ผ่านแบบไม่กี่วันเนาะ
ใช่ใช่2 วัน 3 วันก็ผ่านแล้ว
คือ ใช่แล้วก็คือของพี่เปียกเนี่ยคือเอกสารอาจจะใช้เวลาเตรียมนิดนึงแต่พอหลังจากเซ็นแล้วอะค่ะไม่กี่วันก็รู้ผลคันนี้ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่คะพี่เปียก
ไม่ดาว
ฟรีดาวน์0 บาทนะคะคันนี้มีอยู่จริงนะคะรับเหมาก็ออกรถได้นะคะ ก็เดี๋ยวนาจะพาไปชมของตัวรถเต็มๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เปียกมากๆกับพี่หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัวดัมไฟฟ้านะคะ เหมือนเดิมก็คือระบบเป็นระบบไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาสาธิตกันนะคะ ตัวรองรับน้ำหนักบรรทุกด้านท้ายนะคะ ว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อรองรับตัวน้ำหนัก 5 ตันนะคะ ตัวคานที่รองรับตัวน้ำหนักบรรทุกนะคะ จะทำขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็จะเสริมตัวเหล็กเข้าไปนะคะ เพื่อให้เพิ่มความแข็งแรงในการรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวกระบอกดัมนะคะ ก็จะแข็งแรงมากๆนะคะ บรรทุกได้ ถ้าหินดินทรายก็ประมาณสัก 3 คิวนะคะ อันนี้ ตัวดัมก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ เหมือนเดิม อันนี้เราขึ้นสุดนะคะ อันนี้ขึ้นสุด อันนี้คือขึ้นสุดแล้วนะคะ ความสูงจะสูงมากๆเลย เวลาเราบรรทุกของหนักก็ สามารถ ไหลลงได้ง่าย ๆ เลยอะค่ะ แล้วก็ถ้าเอาลงก็กดลงนะคะ กดลง กดค้างไว้ ตัวนี้จะมีตัว safety นะคะ ก็คือตัวนี้ตัวหมุนตัวนี้เวลาที่เราไม่ใช้งานเราก็จะหมุนสวิตช์เก็บนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้งานเราก็หมุนสวิตช์ในการใช้งานถึงจะใช้ตัว dump ได้นะคะ จะได้เป็นตัว safe ของตัวรถนะคะ นี่เดี๋ยวเราเอาลงนะคะ โอเค อันนี้คือวิธีการใช้ dump ของตัวไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้จะเป็น 4 wheel นะคะ บรรทุก 3 ตัน คือลูกค้าจะสามารถระบุสเปคของตัวรถได้นะคะ จะเลือกเป็นเครื่องยนต์ 2.4 เครื่องยนต์ 2.8 4 wheel หรือธรรมดาก็ได้นะคะ จัดโปรตอนนี้เป็นฟรีดาวน์นะคะ ถ้าสนใจรบกวนขอเป็นเบอร์โทรคุยนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน สเปคในการแต่งก็ไม่เหมือนกัน สเปคในการแต่งแค่ต่างกันชิ้นหนึ่งราคาก็จะต่างกันแล้ว แคมเปญตัวนี้คือเรามีได้หลายแบบนะคะ รองรับลูกค้าทุกกลุ่มนะคะ ยังไงสนใจก็ฝากนะคะ คลิปนี้นะขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามของเพจ YouTube ด้วยนะคะ ชื่อว่า Toyota NANa Paplearn นะคะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ